ค่ะในส่วนของเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะก็ออกมาให้ความมั่นอกมั่นใจกับพี่น้องประชาชนค่ะว่าสามารถที่จะรับมือกับมวลน้ำเหนือรวมทั้งปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นณขณะนี้ในส่วนของแม่น้ำน่านได้อย่างแน่นอนค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมาดูความคืบหน้าแล้วก็ในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนของเทศบาลนครพิษณุโลกกันบ้างค่ะโดยทางด้านของท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนางเปรมฤดีชามพูนทเขาระดมประชุมเจ้าหน้าที่เลยคุณภูผาเตรียมรับมืออย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นประตูระบายน้ำของเขื่อนมันพังลงหรือว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำน่านมันสูงขึ้นหลายคนบอกว่าสูงแบบนี้อีกเมตรเดียวจะท่วมแน่เลยท่านบอกว่าอย่าได้กังวลใจเราเตรียมการเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วที่จะป้องกันน้ำที่จะเข้าเมืองผ่านทางท่อระบายน้ำไว้แล้วถ้าหากว่าระดับน้ำสูงกว่านี้ซึ่งวันนี้มันลดลงแล้วเบาใจได้แต่ถ้าหากว่าจะสูงขึ้นจริงๆเทศบาลจะทำการปิดประตูระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำนั้นไหลย้อนเข้าท่อแล้วก็จะระบายน้ำออกเมืองได้ด้วยการสูบโยนออกได้ตามปกติและตอนนี้มีการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นกระสอบทรายแบบนี้หรือว่าในส่วนของการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ อืม ครับ
ทำไว้หมดแล้วนะเรื่องของการที่จะกลัวว่าน้ำจะล้นตลิ่งอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาดูแลกันอย่างเต็มที่เป็นการยกระดับการป้องกันสูงสุดแล้วก็จะมีการประกาศให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำทราบอีกครั้งหนึ่งตลอดจนตอนนี้ถึงแม้ว่ากระแสน้ำ
อืม ครับ
จะแรงแต่ระดับน้ำลดลงแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่อาศัยหรือว่าประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของเรือนแพ
อืม ครับ
ว่าตอนนี้ถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนโทรไปได้เลยค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า แปด ศูนย์ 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขามีทีมงานที่พร้อมสแตนบายให้การช่วยเหลือค่ะ
ครับ อืม และคุณผู้ชมเห็นปริมาณน้ำแบบนี้นะฮะเนื่องจากจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกมีแม่น้ำพาดผ่านเราเดินทางกลับบ้านสัญจรกันอาจจะตื่นตกใจเนื่องจากปริมาณน้ำที่สูงจริงๆครับ
ค่ะ ตกใจ เมื่อวานนี้ไปรับประทานอาหารที่บริเวณริมน้ำใจไม่ดีเหมือนกัน
อืม
แบบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะต้องนั่งเรือหรือว่านั่งรถกลับแต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อเมืองเองหรือว่าทางเทศบาลเขามีการเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถูกต้องเลย ครับ ครับผม ใช่แล้วครับ